สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับน้าเจี๊ยบครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับรายการเจี๊ยบสามช่าพาทัวร์ อี พี ที่สิบนะฮะ
ครับ
วันนี้เราเปิดหัวด้วยความเป็นสิริมงคลเลยนะ
นึกว่าลืม
ไม่ลืมไม่ลืม
<laughs> ครับผม
เรามาทำอะไรครับวันนี้
โอ้วันนี้พิเศษมากครับวันนี้บอกได้เลยพลังสู่อนาคตจะสู่รถของคุณครับ
คืออะไรวะ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
พิเศษเลยนะวันนี้
สุดๆข่าวโบ๊ะ
มีแขกรับเชิญด้วย ค่ะเอ้ยอะไรวะ
ทางของคุณ
ทางของผมไม่เอาดิเมียดูโอเค
ครับ เรื่องของคุณ
เดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะว่าวันนี้เราพามาทำอะไรที่นี่นะฮะเราอยู่ที่ร้าน
อ่า
ซี จี ศูนย์ สี่ร้อยอ่า
เออนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวตามกันไปเลยครับผม เอาละครับตอนนี้นะฮะเรามาอยู่กับ PUMA GIRL นะครับผมรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออิงนะคะ Puma Girl ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากเจอ Puma Girl คนอื่นๆเนี่ยสามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage แม่เสือสาว Puma Girl ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
โอ้โหมีเพจด้วย
รออะไรนะ
เฮ้ยมึง
<laughs>
ครับ
มึง
อ้าวเปิด
เอา
รีบ
เลย
รีบไปหน่อย
เดี๋ยวคุณลืมสมอง
ทำงานก่อน
อ่ะ
โอเค
<laughs> ค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลา
เวลา
ครับผมทำไมต้องเป็นแบตเตอรี่พูม่าครับ
คืออย่างนี้ค่ะ ต้องเกริ่นก่อนในการกินพลังงานเชื้อเพลิงหรือว่ากินน้ำมันของรถต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากระบบแม่เหล็กไฟฟ้า
อืม
สอง อย่างก็คือคอมเพรสเซอร์แอร์แล้วก็ตัวของไดชาร์จ
อ๋อฮะ
อืม
อ๋อ
ทีนี้เคยได้ยินนะที่ผู้ใหญ่เขาบอกเรามาบอกว่า ถ้าเกิดอยากประหยัดน้ำมันก็ขับรถแล้วก็ดับแอร์สิแล้วก็ขับ
อ่
อ่า
รถไปมันจะ
า
โอเคประหยัดน้ำมันกว่า
ประหยัดประหยัดเออประหยัดน้ำมันได้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
เลยแต่ในความจริงทำได้ไหมคะ
ใช่
ไม่ได้หรอกครับ
ทำได้ไหม
ไม่ได้มันร้อน
ร้อนครับมันร้อนครับผม
เออมันร้อนอากาศไทยแบบนี้คือร้อนโอ้
เนี่ยร้อนอกร้อนใจหมดแล้ว
คนละเรื่องแล้วมึงอะ
โหไม่ใช่แค่ร้อนภายนอกนะใจมันก็ร้อนไปด้วยอ่า
บุ้งอย่างเดียวมึงอะบุ้งอย่างเดียว
<laughs> อ่าโอเคก็ความจริงอะทำไม่ได้เลยทีนี้พอเราเล่นกับในเรื่องของคอมเพรสเซอร์แอร์ในการลดลดเอ่อพลังงานการใช้พลังงานไม่ได้เนี่ยเราก็เลยไปเล่นกับไดชาร์จแทนอีก
ครับ
อ่า
ตัวหนึ่งทีนี้ ตัวไดชาร์จเนี่ยก็เลยเอ่อเป็นการพัฒนาระบบใหม่ค่ะที่ชื่อว่า เอ เอ็ม เอส หรือว่าไดชาร์จอัจฉริยะก็คือระบบไดชาร์จอัจฉริยะเนี่ยจะเป็นการที่ทำให้ไดชาร์จหยุดทำงานบางช่วงเวลาค่ะ
ครับผม
เหมือนพัก
ใช่เหมือนพักแต่ว่าการหยุดทำงานไม่ใช่ว่าเราดับเครื่องนะ
อ๋อพักพัก
อ่าอ่า
แต่เครื่องยนต์เนี่ยยังสตาร์ทอยู่แต่ว่าเป็นช่วงที่รถไม่มีการเคลื่อนไหวงงละเซ่
ครับ สตาร์ท stop ใช่ไหม
อ่า
อ่า
อืม
ก็คือช่วงที่รถไม่มีการเคลื่อนไหวเช่นอาจอดรอเพื่อนอยู่
อืม
อ่า
อ่าแต่รถสตาร์ทอยู่นะจอดหน้าร้านสะดวกซื้อจอดติดไฟแดง
อ่า
อ่าฮะ
อะไรแบบนี้ไดชาร์จเขาก็จะหยุดทำงานลงค่ะ
กำลังจะถาม อืม
แต่ว่าปัญหาก็คือว่าในระบบในรถรุ่นใหม่ๆรถยนต์ญี่ปุ่นต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
อืม
Mazda Honda Toyota Nissan อะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
รุ่นใหม่ๆเนี่ยทุกรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะมีระบบนี้หมดแล้วก็คือ idling start stop system ก็คือระบบการเปิดปิดแบบที่มันเปิดปิดไดชาร์จอัตโนมัติเนี่ยแหละ
อ่า
ครับ
แต่ว่าปัญหาคือแบตเตอรี่เก่าๆที่เราเคยมีกันมานมนานเนี่ยมันไม่ได้รองรับเพราะว่าตอนที่
อ๋อ
ไดชาร์จหยุดทำงานแล้วพอเราเริ่มปล่อยเบรกใช่ไหมคะเวลาเราจะออกตัวปล่อยเบรกเหยียบคันเร่งใหม่เนี่ย ไดชาร์จไฟก็จะกระตุกเออไฟมันก็จะ
กระชาก
อืมกระชากไฟกระชากไฟจากแบต
กระชากใช่ทีนี้พอกระชากปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้อายุแบตเตอรี่เนี่ยสั้นลง
เสื่อม
สั้นลงเสื่อม
ใช่ดังนั้นค่ะ ก็เลยเข้าสู่คำถามว่าทำไมต้องเป็น PUMA แบตเตอรี่นะคะ เพราะว่า PUMA แบตเตอรี่ตัวนี้นะคะสำหรับนวัตกรรม อี เอฟ บี หรือว่า Enhanced Flood Battery นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมารองรับระบบ
อ๋อ
Idling Start Stop System
ครับ
ก็คือว่าเวลาที่ตอนที่ไดชาร์จอยู่ทำงาน ตัวนี้เนี่ยก็จะส่งไฟไปให้ใช้งานแทน
อืม
อ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
อ๋อ
ืม
สิ่งอำนวยความสะดวกแอร์เออใดๆนะคะก็มีไฟจากตัวนี้ในการหล่อเลี้ยง
เรียกว่าแบตเตอรี่จ่ายตรง
จ่ายตรง
ใช่ ทีนี้พอเราปล่อยเบรกเพื่อเหยียบคันเร่งไฟก็จะไม่กระชากไม่กระตุกก็จะไม่มีผลในอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ตัวนี้
อืม smooth มากกว่าเดิม
ใช
โอ่้
แล้วก็ยังได้คุณประโยชน์แล้วก็คุณสมบัติเดิมที่เราต้องการก็คือในเรื่องของการประหยัดพลังงาน
เยี่ยมเลย
หรือว่าประหยัดน้ำมันอ่า save เงิน แล้วก็ช่วยลดโลกร้อนหรือว่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ออกสู่บรรยากาศด้วยอ่
อ่าช่วยโลกด้วย
สุดยอด
าใช่ประมาณนี้
คำถามต่อไป
อ่า
ครับผม
อ่า
ค่ะ
เอาสิผมถามไปแล้ว
<laughs> ไม่ได้เตรียมกันมาด้วยดิ
ผมไม่ได้มึงไม่เตรียมก่อนนะ
เดี๋ยวกูบอกคำถามต่อไปมึงถามเลยมีแฟนยังครับ
ค่ะ อ่าเออหนูชงให้ขนาดนี้แล้ว
อ๋อโอเคโอเค
คำถามต่อไป
โอเคครับไม่ทราบว่าคุณอิงมีแฟนหรือยังครับ
อ่า เออ
เกี่ยวอะไรกับแบตเตอรี่วะ
มี
อ๋อไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะโอ้
เนี่ย ส่วนตัวอีกแล้วนะ
ขอโทษขอโทษ
เอาเอาคำตอบจริงหรือคำตอบหลอกคะ
เอา
นี่ไงอ้าวนี่ไงนี่ไง
เอาหลอกเลยดีกว่าเสียใจครั้งเดียว
เอา
เออหลอกไปเลย
คำตอบหลอกก็คือ
ยังไม่มี
มีบางเวลาแล้วก็ไม่มีบางเวลา
โอเค
ส่วนคำตอบจริงก็คือมีบางเวลาและไม่มีบางเวลาเหมือนกัน
หายมี นี่แฟนหรือแฟนหรือประจำเดือนมาปิดกระปอยมามามาไป
กูกูสะดวกซื้อปะเนี่ยเออกูว่ามาปีไปเออ
กระปิดกระปอย
ไปวะเออ
เออ
อ่า
โอเค
อ่ะ
ประมาณนี้
งั้นสรุปได้ว่า
ใช่
แบตเตอรี่พูม่า
ถูกต้องค่ะ
อืม
รองรับรถที่มีระบบ Start Stop R I
Idling Start Stop System
โอเค
ใช่
อืม
เหมาะกับรถ Mazda อย่างเรา
ใช
อ่ะ
่
เนาะ
ถูกต้อง
เหมาะมากๆเพราะว่า ค่าแบตเตอรี่ก็สูง
ถูก
แบตก็ไม่กระชากอ่าไดชาร์จไม่กระชาก
อืมถูกต้อง
อืม
แล้วก็ใช้งานได้ยาวนาน
ใช่
ประกันเท่าไหร่ครับผมอยากทราบ
ต้องบอกเลยว่าโดยอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ทั่วไปเนี่ยก็มีอายุค่อนข้างนานแต่ว่าของเราการันตีให้สูงมากนะคะให้ถึงสิบแปดเดือน
ตรีผมมา
สิบแปดเดือนสุดยอด
เลย ปีครึ่งปีครึ่งเลยยาวๆถูก
ใช้ลืมอ่ะใช้กันแบบยาวๆอ่ะหายห่วง
ครับ
นะครับผม
ไม่ต้องมานั่งคอยเปลี่ยนบ่อยๆไม่เสียเวลาแล้วด้วยไม่ต้องคอยเอารถเข้าสู่
ครับ
ตอนนี้เราก็ต้องขอขอบคุณน้องอิงเนาะสาวพูม่าเกิลหรือเสือสาวพูม่าเกิลเป็นเพจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แม่เสือสาวพูม่าเกิร์ล
เดี๋ยวเราจะไปดู ว่ารถที่เข้ามาเปลี่ยนแบตวันนี้
ถูกต้อง
ครับ
มีไหมเตรียมใครมาหรือเปล่า
ครับ เออ
แล้วเราตามไปดูกัน
เออ
เดี๋ยวเราต้องมาถามท่านหน่อยว่าคันนี้เขามาทำอะไร
ดูเหมือนน่าจะเป็นลูกค้าเรา
น่าจะน่าจะนะเดี๋ยวเราต้องมาดู
เอ๊ะอะไรยังไง อืมสวัสดีครับ
นี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ขอสอบถามได้หน่อยฮะวันนี้พี่เอารถมาทำอะไรครับผม
มาเปลี่ยนแบตเตอรี่
แบตเตอรี่
อ่า
ใช่
พี่ได้มีหาข้อมูลไหมฮะว่าจากจะมาเปลี่ยนรุ่นไหนอะไรยังไงที่นี่
ก็มีดูดูไว้ของพูม่าครับ
ของพูม่าเห็นข้อมูลตามเพจตามกลุ่มรถ
อืม
ใช่ใช่ครับก็ผมดูใน ในเพจนะครับผมก็เห็นว่าว่าที่นี่มีจำหน่ายพูม่าด้วย
แสดงว่าพี่มาถูกทางนะครับ
ครับผม
ซี จี ศูนย์ สี่ร้อย ของเราเป็นตัวแทนจำหน่ายแบตเตอรี่พูม่าครับ แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ด้วย
ใช่
อ่า
เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะพี่
ได้ครับ
ว่าค่า ซี ซี เอ ที่เราคิดไว้ในใจเนี่ยจะตรงไหมหรือจะโอเวอร์หรือจะน้อยกว่านั้นผมถามหน่อยพี่คันนี้นี่พี่ใช้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
อ่า
ประมาณสองปี สองปีกว่าๆพี่
สองปีกว่าๆเนาะงั้นเดี๋ยวเราเรียกช่างมาดูหน่อยไหมว่าค่าแบตเป็นยังไงมันต้องเปลี่ยนหรือยังเนาะโอเค
อ่า อ่า อืม
ช่างครับผมรบกวนดูค่าแบตคันนี้หน่อยฮะ
เชิญครับอาจารย์
เชิญเลยครับเป็นไงบ้างครับอาจารย์
อืม
ตอนนี้ค่า ซี ซี เอ เหลือน้อยกว่ามาตรฐานนะครับ ประมาณอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ
โอ้โห โอเคงั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนแบตพูม่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูมาดูนะครับว่าเปลี่ยนใหม่ๆเนี่ย ค่า ซี ที เอ จะเป็นเท่าไหร่
อืม
โอเคครับผม เรียบร้อยครับผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อี เอฟ บี คิว แปดห้า
นี่
ค่า ซี ที เอ ข้างกล่องเนี่ยเขียนว่าหกร้อยหกสิบ
อ่า
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าจริงๆของมันเนี่ยคือเท่าไหร่
อืม
อาจารย์ครับรบกวนวัดค่า ซี ที เอ หน่อยครับ
แหมถ้ามึงบอกไปวัดนี่กูเสียบเลยนะดีมึงเรียกอาจารย์ก่อน
นี่ เออ เรียบร้อย
ป๊าบ
เดี๋ยวเรามาดูกัน วัดแล้วได้เท่าไหร่ครับอาจารย์
แปดร้อยสี่สิบสองครับผม
แปดร้อยสี่สิบสองไหนอาจารย์โชว์ให้กล้องดูหน่อยสิ
นี่
นี่เดี๋ยวจะหาว่าโม้
นี่เลยครับผม
อย่างนี้แสดงว่ามันดีเกินค่าถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
สูงกว่าค่า ซี ที เอ ข้างกล่อง
ใช่ครับ
แบตเตอรี่ PUMA พลังแห่งอนาคตสู่รถคุณ
มึงก็ขยันพูดขยันจำ กลัวลูกค้าเขาไม่จ้างต่อโอเคสุดยอดครับ ตอนนี้นะฮะเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว
อ่า
ค่า ซี ที เอ ข้างกล่องเนี่ยจะเขียนอยู่ที่หกร้อยหกสิบ
ครับ
เมื่อกี้อย่างที่พี่เห็นเนาะวัดได้แปดร้อยกว่าก็คือพูดง่ายๆว่าใช้ยาวๆที่สำคัญ พิเศษไปกว่านั้นคือประกันสิบแปดเดือน
อ๋อดีพี่
อืม
ก็คือบางคนใช้บางทีขายรถแล้วอะแบตยังไม่ยังไม่เสื่อมอะเอางี้ดีกว่าเนาะ
อืม
ก็ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่เลือกแบตเตอรี่พูม่า
ครับผมแล้วก็มาใช้บริการที่
นะฮะ
ซีจีศูนย์สี่ร้อยเออ
สี่จีศูนย์ สี่ร้อยเออท่องมาแล้วเนาะเมื่อกี้พูดผิดโอเค
ครับผม <laughs> อ่า
งั้นวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม
ครับ
ขับรถเดินทางปลอดภัยครับผม
ครับขอบคุณครับคุณลูกค้าครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละฮะ เดี๋ยวจริงๆแล้วเราจะมีอีกคันหนึ่งที่เข้ามาเปลี่ยนนะ
ได้ข่าวว่าไอ้ตัวนี้ตัวปัญหา
ตัวปัญหา
แล้วโทรมาถูกตัวด้วย
โทรมาหาผม
อืม
ก็แน่นอนป้ายยาไปแล้วเรียบร้อย
อ่ะ
เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าแบตเตอรี่ของมันเนี่ยเป็นยังไง
อืม
มันพูดว่าไงรู้ไหม
อืม
สตาร์ทแล้วอ่อนแรง
ฮะอ่อนแรงขาเหรอ
ครับขาอ่อนแรงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นไงนะครับผมเดี๋ยวตามมาดูคันต่อไปครับผม
เออ อืม
มาแล้วนะ คนที่ผมป้ายยาไว้
นี่ไง อ้าวมาเหยื่อ
เหยื่อเหยื่อ มา
เชิญครับ แน่
อ่าสวัสดีครับป๋าเฟียสสวัสดีครับ
เหยื่อเหยื่อ อ่าครับผม
สวัสดีครับ
อาการเป็นยังไงอะไรยังไงฮะ
ไฟอีลูปกับ สามเหลี่ยมขึ้น
อ่าปัญหายอดฮิตของมาด้าสองใครๆก็รู้ว่าพอไอเนี่ยขึ้นปุ๊บเตรียมตังค์ไว้เลย
ครับ
ก็เลยป้ายยาไปว่าถ้าอยากใช้ได้ยาวนานกว่านี้ยาวนานกว่านี้ ให้ลอง Puma อี เอฟ บี เอ็นห้าห้า
อืม อื
เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจะเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนหลังเปลี่ยนเป็นยังไงนี่
ม
โอเค
มานี่เลยครับป๋าเฟียส
เชิญเลยครับป๋า
มาดูใกล้ๆ
นี่นะเนี่ยเดี๋ยวเราวัดก่อนนะป๋าว่าก่อนเปลี่ยนเป็นยังไง
ครับ อืม นี่ตัววัดแบตเตอรี่ ที่ป๋าใส่มานะ
ตอนนี้ค่า ซี ซี เอ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ นะครับต่ำกว่าต่ำกว่ามาตรฐาน
นี่แหละครับ ปัญหาที่ป๋าเจอไฟสามเหลี่ยมขึ้นเพราะว่าค่า ซี ที เอ มันต่ำกว่ามาตรฐานไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปลี่ยนพูม่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคครับผม
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวป๋ามาดูนะพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วเราวัดได้เท่าไหร่
ปกติต้องห้าร้อยนะ
คือข้างกล่องเขียนห้าร้อย
อืม
นี่เรียบร้อยเจ็ดร้อยกว่าเป็นไงป๋า
แถมให้
แถมให้พูม่าชอบแถม
หรือป่าไม่เอา
เอาดิเอาดิป๋าบอกเอา
<laughs>
โอเคครับผมอ่าขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
เป็นไงป๋าเฟียสผมบอกแล้วว่าแรงจริงนะข้างกล่องเขียนห้าร้อยแต่ว่าจริงเจ็ดร้อยกว่า
นอกจากนั้นป๋าเฟียสยังได้ warranty หรือประกันหลังการขายของแบตเตอรี่พูม่าอีกสิบแปดเดือน
ใช้กันแบบยาวๆ
หนึ่งปีครึ่ง
ใช้ยาวๆยาวเลยครับ
อื
จริงๆอ่ะสองปีก็ยังใช้ถึง
ม อ่า
ผมใช้มากับตัว
อ่า
เนาะโอเควันนี้ทางพูม่าเนี่ยเขามีของระลึกมอบให้นิดหน่อยป๋าอุตส่าห์ขับรถมาถึงนี่
อ่า อ่า ในวันพิเศษ
ใช่โดนป้ายยามาโอเค
โดนหลอกกันแหละ
ไงวันนี้ก็ขอบคุณป๋าเฟียสมากนะครับที่เสียเวลามานะโอเคครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะฮะ อ่ามึงจะแอคอีกนานไหมเนี่ย
อ๋อ ไม่ได้เลย
ที่เราพามาดูนะครับผมแบตเตอรี่พูม่าตัวนี้นะฮะสุดยอดจริงๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมผมขอฝากนะฮะใครที่สนใจแบตเตอรี่พูม่านะครับผมมาดูได้ที่ร้าน ซี จี ศูนย์ สี่ร้อย สาขารามอินทรานะครับผมหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมีตึ้งตรงนี้นะฮะแฟนเพจ Facebook เอ็ม เอฟ Auto เข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอสโลแกนชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับผม
พูม่าแบตเตอรี่พลังแห่งอนาคตสู่รถคุณ
เออมึงท่องกี่รอบเนี่ย
ทั้งคืนไอสัตว์บวมไปหมดแล้ว
ทั้งคืน เอาละฮะคลิปวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม คลิปหน้าเราจะพาไปดูหรือว่าไปชมหรือไปรีวิวอะไรก็แล้วแต่ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะสวัสดีครับณด้วงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะเจี๊ยบครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ